คุยกันดีๆไม่ได้เลยหรือไง ใครยังไม่ได้ใบงานเอามาลูกคาเวียร์คาเวียร์ทำของโรงเรียนของโรงเรียน ลาดพร้าวลูก ใครยังไม่ได้ใบงานจ๊ะเอามาเอาจ้ะ
โอ้
เดี๋ยวกัปตันเดี๋ยวโดนฟาดนะ คาเวียร์ทำของโรงเรียนเสร็จยังเร็ว คาเวียร์ ทำของโรงเรียนค่ะลูก อ่า B E A R bear ปิดประตูโลกหมี B I R D bird นก เดี๋ยวนะ U E R ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
อูอีอือ อูอีอือ อูอีอือ
เดี๋ยว U E R ดูนี่ก่อน B I R D
มัน
bird นก C A T cat แมว
เขียนไม่ตรงเส้น
D O G dog สุนัข D U C K duck เป็ด F R O G
เขียนตรงเส้นไหมเหรอ
frog กบ F I S H fish ปลา H O R S E horse ม้า S H W E P sheep แกะ อาลูกอา
เพื่อนบอกว่า
อ้าวนี่ เออ ได้ชีสได้อย่างกัปตัน เดี๋ยวตั้งให้เป็นราชินีอูอีอาร์เลย เอาเปล่า อยากโดนโหวตเสียงในสภาใช่ไหม ต้นกล้าอยากเห็นพี่กัปตันโดนโหวตเสียงในสภาไหม อยากเห็นไหม ทุกคนอยากหมด เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง restart ก่อน เครื่องชอบค้าง
เอาปากกาแหกก็ได้ อย่า
ยาอะไรกับ
เราอยู่หน้าก่อน เราอยู่หน้าก่อน โออีอาร์อยู่หน้าก่อน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกใจเย็นๆนะ
เราอยู่หน้าก่อน ฮะ ฮัลโหลอูอีอาร์ อูอีอาร์ฮัลโหล มาไม่
แป๊บหนึ่งนะลูก เดี๋ยวรอเครื่องแป๊บหนึ่ง
เขียนตรงนี้ด้วย
นายขอดูหน่อย
ไม่ให้ดู
ฉันฟ้องกูนะ ไม่มี
นี่จ้ะ
ไว้หรอก
นี่ เดี๋ยวรอเครื่องปริ้นแป๊บหนึ่ง เอ๊ะ ทำไมมันไม่ปริ้นให้
ข้าวเหนียวฉันใช่ไหม ใช่ไหมข้าวเหนียวฉันใช่ไหม
อืม
ยังไม่อยู่นี่
ไหน ฉันกลัวอยู่ เนี่ย
ที่ดาวตัวอะไร โอ๊ยตัด
มันมีเมียวเหมียวผีด้วย เอ้ย
วิกลับมาเราเจ็บนะ
ไม่ใช่เรากลัวเมียวเหมียว
เหมียวเหมียวอะไร
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
คิดถึงโชยอยู่เลยกับตัน ตัวเองยังจับเหมียวเหมียวเลยไม่กลัว
เอ้ย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูก U E R แป๊บหนึ่ง กูงงมากเลย เครื่องทำไมมันชอบค้าง
โอ้ โห
อ่ามาละ
อูอีอู
แยกอะไร
ไหนน้องอ่ะไหนน้อง
ถ้าเรา ถ้าเราอยู่ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ไหม
ฮะ
อ่าอ่าลูกอ่า
ฮัลโหลอูอีอา
B E A R
E A R
แบหมี
แบ
B I R D
I R D
Bird นก
Bird นก
C A T
C A T
Cat แมว
แม ว
D O G
D O G
Dog สุนัข
Dog สุนัข
D U C K
D U C K
Duck เป็ด
Duck เป็ด
F R O G
R O G
Frog กบ
Frog กบ
F I S H
ไม่ใช่
I S H
Fish ปลา
Fish ปลา
H O R S E
S O R S E
Horse ม้า
Horse ม้า
S H
S H
W E P
E P
Sheep แกะ
Sheep แกะ
อ่าลูกอ่า อืม
อันนี้นี่กับตันกับตัน ไหนจะเอา
ต้องเอาดีด็อกคือ
B E B E A R bear หมี B I R D
บอกแล้ว
bird นก C A T cat แมว D O G dog สุนัข D U C K duck เป็ด F R O G frog กบ
กู อี อาร์ฮัลโหลกู
F I S
อีอาร์
H fish ปลา H O R S E horse ม้า S H W E P sheep แกะ
เฮ้ย บอกว่าแล้ว
B E A R
เฮ้ย
bear หมี B I R D bird นก C A T cat แมว D O G dog สุนัข D U C K duck เป็ด
เบบีไปแล้ว ไม่ใช่นี่เบบี
F R O G
เบบีอยู่
frog กบ F I S
เบบี
H fish ปลา
เบบี
H O R S E horse ม้า S H W E P sheep แกะ คนต่อมาลูก
ไปอยู่ ไปอยู่ไปอยู่
มาจ้ามา
ยังไม่เสร็จ
B E A R
เบีย
bear หมี
แบหมี
B I R D
B I R D
bird นก
bird นก
C A T
C A T
cat แมว
cat แมว
D O G
D O G
dog สุนัข
dog สุนัข
D U C K
D U C K
duck เป็ด
duck เป็ด
F R O G
F R O G
frog กบ
frog กบ
F I S H
F I S H
fish ปลา
fish ปลา
H O R S E
H R S O R S E
horse ม้า
horse ม้า
S H
S H
W E P
W E P
sheep แกะ
sheep แกะ
คนต่อมาลูก นี่ B E A R
พี่ไว้เสียไปีแล้ว
bear หม B I R D bird นก C A T เอ๊ะ เป็นอะไรอีกเนี่ย B E R E อะไรเนี่ย
กุยอะ
เอมี่มาทำอะไรหรือเปล่า เอมี่นั่นแหละ
ครูอยากขายคนอื่นเขานะ พี่พี่ขยับ
เอ็ม
ครูอย่ามาด่าคนอื่นเขาอย่างนี้
อะไรครูปอไม่เคยว่าเด็กครูปอเป็นคนดี
ที่ที่ครูยังด่าเลย
เด็กคนดี
ว่าว่าอะไร ไม่เคย
ด่าว่าเอมี่ไปเล่น
ถ้า
<laughs>
แต่หนูบอกไม่ใช่แล้วครูใช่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 
เกิดมายังไม่เคยว่าใครเลย
เฮ้ยเอาตีนเขี่ย
ครูยังด่าหนูเลยอ่ะ
ทำไมเป็นบ้าเหรอ
ด่าว่าอะไร
ฮะ
บอกว่าเอมี่เป็นคนสวยเนี่ยนะด่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มันอะไรของมัน
โอ้โห
ทำไม ทำไมมันค้างบ่อยจัง เดี๋ยวเซฟชื่อไฟล์ไว้ก่อน
ทำไมตอนมันเป็นอย่างนี้
เอ้ย
แป๊บหนึ่ง
ฟ้องกู
ไอ้อะไร
ชื่อไฟล์
เอ้า
ไปอยู่เลย
อู
ไปอยู่เลย
เฮ้ย
ชื่อไฟล์อู
เอา
เอาเอาไม่มันไม่ใช่ อันนี้เอา อะไร
B E A R R มาลูกมา
เอ้ย ครูรัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูก B E A R
เดินเดิน
แบหมี
แบ
เราไม่ได้เล่นแต่โอ้
B I R D
บี ไอ อาร์ ดี
Bird นก C A T
เอ ที
Cat แมว
แมว
D O G Dog สุนัข D U C K Duck เป็ด
เมื่อ กี้นี้เสียง
F R O G Frog กบ F I S H
ไม่เลย
Fish ปลา H O R S E Horse ม้า
ทำไม
S H W E P
ไม่เป็นไร
Sheep
เดี๋ยว
แกะ อ่า เอ๊ะทำไมมันทำไมมันไม่ไหล
ครูก่อน
มันเสีย
ไม่อยากยืนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวครู
ไม่ใช่ไม่อยากยืนเลย ไอ้ ทำไม
เอ๊ะทำไมมันไม่ออกอ่ะ
เยี่ยม
เอาครูลืมชาร์จหรือเปล่า
เยี่ยมเยี่ยม
ไม่ไม่เกี่ยวกับชาร์จสายแบตอะไรก็เสียบเนี่ย
อ๋อครูมันเสียครูไม่ได้ติดเอ้ยเกลียดนะ
ไม่ไม่ไม่ นานเอมี่
ก็โทรศัพท์ครูอะ
เดี๋ยวก่อนนะ เครื่องอะไรวะ เครียดแล้วเนี่ย
อ๋อมันเสียมันติดมันมันติด
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ติดติดโซดาป๊อปไป
ไม่เกี่ยวไม่ไม่เกี่ยวหรอกลูก
ครูรัก
ชี้จั่ว
ไม่ได้
เดี๋ยวแป๊ บหนึ่งเอมี่นี่โอ้เดี๋ยวมาตีให้หายอูอีอาร์เลย
ย่าพูดอะไร
เดี๋ยวครู restart เครื่องอย่าโยกนะ โดนฟาดนะ
ฟาดหนูก็ไม่ได้ฟาด
ตีพี่ทะลักเลยนี่
อีอา
เอมี่น่าเกลียด
เล่นน้ำลายไหล
ดึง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 
เออ เดี๋ยวก่อนรอมัน restart ก่อน
ไม่มีอะไรเราตัวเรา
อะไรของมันวะ
ดูดู
ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน อู อี อาร์ แป๊บหนึ่ง
มันจะครบแล้วห้า สามสอง ไม่ถ่ายอะไรไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวนะ
จะทำอะไรให้ดู
แซ่อู
เดี๋ยวนะ
ใหญ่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 
เดี๋ยว
ใหญ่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 
เราวาดอะไร
ตุ้มตุ้มตีเลย
นี่ อย่าดันโต๊ะครูสิลูก
นี่จะตัดไหมล่ะ เราจะวาดอะไร
นี่อะไรกัน เดี๋ยวลองปริ้นใหม่ เนี่ยปริ้นละ ต้อง restart เครื่อง
ดูหนังดูหนัง ไม่ใช่เราไม่ได้โทรไม่ทันดูหนัง เพื่อนหาว่าหนู
กูดู
โยนก้อย
เดี๋ยว
อ่านอ่านอ่านได้ปะ
ชิ
อ่านได้ปะอ่านได้ปะ
จู
อ้าวไป วี อาร์
อุ้ย
เอามาค่ะเบียร์มา
พี่
เบียร์
มาดิ
เรนเดอร์ คิวบอคิวบอย
นี่สวยเลยพี่ดู
แบร์ พีระมิดคิว ลอกมาค่ะ
อ่านได้ไหม
เชื่อ
ไม่ได้
เธอไม่ได้อ่านนาย
อ่านได้ไหม
เราเขียน
อ่านได้ไหมอ่านได้ไหม อ่านได้ไหมพี่เขียน
ลืมเขาไม่
ใช่ใช่ใช่อ่านได้ไหมเราเขียนสวยที่สุดในโลกเลยนะนะเขียนสวยมากเลยกัปตันรักหมวย
อ่า
แล้วเขาดูเลยพี่
B E A R
แม่เราอยู่บ้าน
B I R D Bird House C A T Cat แมว D O G Dog สุนั B U C K
อันนี้หนูไปก่อนเลย ไหนขอดูหน่อยพี่
duck เป็ด
จริงก็บอก
เน่ F R O G
อะไรไม่ด่าแล้ว
frog กบ F I S H
ปูปู
ไม่ใช่
fish ปลา
อยู่นี่ กับตัน
H O R S E
อย่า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 
แก่ไม่ฟังใช่ไหมไม่ฟังได้แก่
อย่าอย่าอย่า
horse ม้า
อีแก่
อย่าอย่า
S
แก่ไป
H
อีแกะ
แก่
W E P
แก่
อีแกะ
แก่
sheep
อีแกะถุงเท้า
อีแก่
แกะ
นำ
อีแก่เหรอ
เอาอีกละ
อีแกะ
แก่
อีกละเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกเดี๋ยวครูปริ้น
ถุงเท้านะ
แกพูดไม่
ให้
อย่า
เอง
ทำไมมันชอบปริ้นค้างครูไม่เข้าใจเลย
อย่า
ติงกับเจ้า
อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะต้อง restart อีกรอบหนึ่ง
ใส่ชื่อ เจ้า
รอแป๊บหนึ่งนะลูก
เฮ้ยใครกับตันทำเป็นไหม
เครื่องมันค้าง
เฮ้ย
ทำเป็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอ
เดินกับตัน
ทำเป็น
ใจเย็น
ทำเป็นไหม
นี่นี่ไม่เอาลูกไม่จับเดี๋ยวมันพังค่ะ
ไม่นั่งดีๆเพื่อนทำอะไร
ยิงกุ้งยิงกุ้งยิง
ทำอะไร
ยิง
ทำอะไรตัวเดียวเสียงอะไรดื้อๆอ่ะ
พอเพียงไปแย่อะไรน้องอีก
เอ้ยเอ้ยทำเป็นด้วย
กุ้งยิง
หาว่าน้องเป็น sigma boy ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเหรอมันไม่
เออ
ตัน
ชอบไปแกล้งน้องนะเราอ่ะ
ตันโดนหลอกกับตันโดนหลอก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนี่อะไรกัน
เขาเล่นกันเขาเล่นกับกับตัน
เอา
เราไม่ได้ด้วย
โอ้ยยย
โอ้ต้อง restart อะไรกันนักหนาไม่รู้
ยยย ยยยยยยย
บอกแล้วไม่ใช่โกผู้หญิง
ยยย
ไม่เพื่อน
กูต่อยมันต่อยมันเมื่อกี้นี้ที่โอถมไป
ต่อยว่าอะไรแล้วต่อยว่าอะไร
โอ้ย
นั่นแหละออก
ยย
อันนี้อ่ะโลกอ่ะ
ไปไกลๆกันเลยนี่ไงพี่ปฐม
อ่ะมาลูกต้นกล้า
ปฐมคนจริงหาเรื่องคนอื่น
B E
โอ้ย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 
A R
เป็นชื่อแต่งมาเลยฉันเป็นผู้หญิง
bear หมี
ไม่แบบเหมือนใครผู้หญิงผู้หญิงก็
B I R D birds นก C A T cat แมว
ย ติง กูติงกูนี่
D O G dog สุนัข D U C K
เมื่อกี้นี้อย่างนี้กำลังดู
duck เป็ด
ยาว แล้ว
F R O G
โอ้ sorry I'm so sorry
frog F R O G frog กบ F I S
อีนี่มันขับคนเดียว
H fish ปลา H O R S E horse ม้า S H
ยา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 
W E P
โอ้ย sorry นะ
อายุอายุ
sheep
อายุอายุ
แกะ อ่า
อย่างนี้ก็แจ๊
อายุอายุ
โอ้ย sorry นะ
อายุ อายุ
โอ้ย I'm so sorry นะ
ใช่เลย กู
โอ้ย I'm so sorry
อ่ะมาลูกมาค่ะ
อุ้ยครูมีคน ชนกัน
B E A R
B A R
ขอโทษขอโทษ
bear
แบ
ชนเฉย
หมี
หมี
เน่อย่าระวังขากล้องครูพังลูก
ปุ๊บ
B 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 I R D
B I R D
bird
bird
นก
นก
C A T
เตะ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 
A T
cat
เตะ
cat
แมว D O G
แมว D O G
dog
dog
สุนัข
หมา
D U C K
D U
duck duck
duck
เป็ด
เป็ด
F R O G
R O G
frog
frog
กบ
กบ
F I S H
หน่อย
S I S
fish
Fish
ปลา
ปลา
H O R S E
หกโมงแล้วครับ
ครับ
หกโมงแล้วครับหกโมงแล้ว
อ่าอ่าอ่าเหลือกัปตันกับหมวยนอกนั้น เดี๋ยวนะ อ่า คนอื่นกลับได้ยกเว้นกัปตันกับหมวยจ้า
ยอ
อ่า
ได้แล้ว เก็บนะ เก็บเลย เก็บใส่กระเป๋า
เอ่อ
พี่อันดาอันดาอันดา เย้ครบครบพอดีเลย
กัปตันมาอูอีอาร์เสร็จยัง
อย่าลืมยางลบ
หมวยก่อนก็ได้ค่ะลูก
บ๊ายบาย
พ่อหนูมาก่อน
B E A R
หนูอยู่นี่ก่อน
อันดาพี่ขอฝาก
นี่เราให้คนสวยก่อนไม่ได้ไง
อันดา พี่ขอฝากเก็บหน่อยนะ
ฮะ เดี๋ยวป้าตัดจูปิโตทิ้งเลยให้เป็นให้เป็นตูดไปเลย B E A R
B E A R
bear
โอ้ยกลับหรือยังครูหนูกลับก่อนได้ไหม
หมี B I R D
โอ้ยเรากลับแล้วเรากลับ
B I R D
พี่ขอ
bird
ปวด
นก C A T
ปวด
cat แมว D O G dog สุนัข
ปวด
D U C K duck เป็ด F R O G frog
อืม
กบ F I S H fish ปลา H O R S E
เอาเลย
นี่อะไรกันโลก
เขาทำหนูก่อน
horse ม้า H
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า
H W E P
เมื่อกี้เขาได้ผิดอะ
B P
sheep
ชี
แกะ
แกะ
คนหา
นี่ค่ะลูกขา
มีคนหา
กัปตันคนสวยกัปตัน
กัปตัน
โอ้ยธีรศักดิ์ตุ้ยแก้ว เดี๋ยวป้าเปลี่ยนเป็นเด็กหญิงธีรศักดิ์ตุ้ยแก้วเลยนี่ B E A R
B R E
B E A R
B
bear
B
หมี
หมี
B I R D
B I
bird
เบอร์
นก
นก
ดูนี่ลูก C A T
E D
Cat
Cat
แมว
แมว
D O G
D O G
Dog
Dog
สุนัข
ดูนัก
เก่งจ้ะลูก D U C K
D U E
Duck
ยัก
เป็ด
เป็ด
เก่งจ้า F R O G
F R O G
Frog
Dog
กบ
โบ
F I S H
F I S H
Fish
วิ
ปลา
ปลา
H O R S E
S O R S E
Horse
Horse
ม้า
ม้า
ดูนี่ลูก U E R S H
S H
W E P
W E P
Sheep
Sheep
แกะ
แกะ
เอาลูกอ่า ไปลูกไปเขียนกันแล้ว เสร็จแล้วเหรอคะ ไวจังเลยค่ะลูก
อุ๊ยสลับกันเหรอ ดูไหนดูก่อน
B E A R
B E A R
Bear
Bear
หมี
หมี
B I R D
B I R D
Bird
Bird
นก
นก
C A T
C A T
Cat
Cat
แมว
แมว
D O G
D O G
Dog
Dog
สุนัข
สุนัข
D O D U C K
D O C K
Duck
Duck
เป็ด
เป็ด
F R O G
F R O G
Frog
Frog
กบ
กบ
F I S H
F I H H
Fish
Fish
ปลา
ปลา
H O R S E
S O R S E
Horse
Horse
ม้า
ม้า
S H
S H
W E P
W E P
Sheep
Sheep
แกะ
แกะ
เนอะ U E R อะลูกอ่ะ
U E R คำว่าคนที่
U E R แปลว่าผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก เออ restart อีกแล้วเบื่อจังเลย เอาออกมาละ อ่ะลูกอ่ะป่ะ
ทำไมอันนี้ไม่ออก แล้วด้วย เราเปลี่ยนเป็นดินสอปากกาดินสอดินสอปากกาดินสอปากกา
จ้าจ้าจ้าป้าป้าหนิงยังป้าหนิงยังติดตรวจดูคนไข้อยู่เหรอครับ อ๋อโอเคอย่าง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 นั้นเดี๋ยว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 ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดป้าหนิงว่างแล้วพี่อ้อยโทรหาผมนิดนึงนะครับนะ ไม่ไม่ไม่เห็นเอามาแล้วเหรอ พอดีพอดี อ๋อครับครับพี่อ้อยขอบพระคุณมากนะครับ ครับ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  ครับครับขอบพระคุณมากครับพี่อ้อยครับครับสวัสดีครับ
ตึ๊ดตึ๊ด
มามาลูกมากัปตัน B E A R
B E A
bear
แบ
หมี
หมี
B I R D
B I R D
bird
bird
นก
นก
C A T
C A T
cat
cat
แมว
แมว
D O G
D O G
dog
dog
สุนัข
สุนัข
D U C K
D U C K
duck
dog
เป็ด
เป็ด
F R O G
F R O G
frog
frog
กบ
กบ
F I S H
F I S H
fish
fish
ปลา
อา
H O R S E
H O R S E
กัปตันเป็นอะไร เป็น U E R ใช่ไหม U E R แปลว่าราชินีตุ๊สนะ H O R S E
H O R S E
horse
horse
ม้า
ม้า
S H
S H
W E P
R E P
sheep แกะอ่ะลูกอ่ะอ่ะวันนี้พอแค่นี้ก่อนก็ได้จ้ะลูก
เย้ หกโมงครึ่งแล้วเหรอ
จ้า เดี๋ยวเรา